ตอนนี้เราก็มาถึงถนนคนเดินไท้ผิง ถนนคนเดิน ไม่เหมือนเชียงใหม่ไม่เหมือนเชียงรายแน่นอน
美味的特产带回家吧。
ผมไปที่ช้อปปิ้งสำหรับพวกของฝากหลักๆเนี่ยถือว่า
湖南特产，免费试吃。
หาอะไรกินก่อนไหม
หยวน
ฮะ
บางอันก็20 หยวน
20 หยวน
ใช่เหรอทำไมมันแพงจังไม่น่าใช่
แล้วเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะคล้ายๆกั้งอ่ะ กุ้ง นี่ดูราคาดูราคา38 หยวน
ต่ออะไรก็ไม่รู้
นี่ต่อแบบนี้38 หยวน
แล้วอันนี้ 20 หยวนต่ออะไร
38 มาเท่าไหร่ 20 หยวนต่อกำต่อมันอ่ะ
อ๋อต่อมัดต่อมัดเออขายเป็นมัด
100อ่ะ อ๋อเป็นหมาล่า
湖南特产批发超市，欢迎您的光临。湖南特产免费
เป็นถนน shopping street
包邮。
ถนนก็ปูด้วยหิน ผิวขรุขระมาก ถนนผิวขรุขระ
门口不是摆
คือทำมาเพื่อเป็นถนนคนเดินแท้จริงเลยแท้ๆเลย แบบเดินไม่ให้ลื่น
臭豆腐百香豆腐有，快来把美味的特产。
อันนี้น่าจะเป็นของกินอีกแล้วคนเยอะแยะแบบนี้ฮะ อะไรอ่ะ เต้าหู้เหม็น น่าลองน่าลอง
อะไรนะ
เต้าหู้เหม็น ไอ้นั่นคืออะไรอ่ะที่แขวนเป็นพวงๆอ่ะนั่นคือพริกใช่ปะ
อืม
บรรดาพริกทุกอย่างที่อยู่ในร้านเนี่ยนะ โอ้โหสับ ทุกอย่างของพริกเลยอ่ะ อันนี้อะไรคนเยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นร้านขายเครื่องดื่ม
รถเขาไม่มีเสียงเลยอะ
เป็นรถไฟฟ้าไม่มีเสียงเลยอาจจะชนเราได้ง่ายเลยนะ
ถนนนู้นก็ใช่นะทะลุไปได้
อ๋อเหรอ ร้านตรงนี้ขายผลไม้ โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะฉันยุ่งมาก คืออะไรวะ คืออะไรหมายความว่าไงวะ
ยุ่งมาก
หรือว่าเขาแปลมาผิดปะอะไรอ่ะ
มะพร้าวปั่น
มะพร้าวปั่นอ๋อ มาล่าอีกแล้ว
หาข้าวให้มากินก่อนเดี๋ยวเกิดดราม่าอีก
อ๋อได้ ใส่พริกทั้งร้านเลยอ่ะเราก็บอกว่าไม่มีพริกได้ไหมดูเมนูของเขาตัวเลขก็พอครบได้หน่อยเนาะ ราคาไม่แพงครบได้ ลองไปดูสิ เป็นพวกพะโล้อ่ะ
ไม่มีเนื้อเลย
อันนี้อะไรนะ
กระดูกหมู
กระดูกหมูแล้วก็เส้น
เส้นบะหมี่
บะหมี่อย่างเดียว
ตอนนี้ต้องอุดอะไรฮะ
อร่อยเหมือนหมูพะโล้ปะ
เค็ม
เค็มๆด้วย ป้าสนใจไหมสนใจไหมอร่อยไหม เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดด้วย
ไม่เผ็ดด้วยใช่ไหม
ลูกชิ้นเนื้อ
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 อร่อยดีเด้งๆไม่เผ็ดด้วยเส้น
แต่พริกแล้วดีขึ้น
ก็อร่อยดีบุกินมากแล้วเริ่มดิ้นแล้ว แต่นี่อร่อย
ตรงนี้ลองตกปกแน่ โรงแรม
โอ้ยไอศครีม ยอด ซื้อไอศครีม เย็น Is hot or ice or ice or hot? Yeah. อันนี้โกโก้ แล้วก็ว่าไงนะ
แล้วก็
เฮ้ย ไม่อันนี้อะไร ร้อนหรือเย็น
ร้อน
ร้อน hot โอเค
136 136
ชอบพูด
เป็นไง
คล้ายกับแมคโดนัลด์
คล้ายแมคโดนัลด์
หนาว
ฮะ เป็นไง
กินอันนี้เอามากินนี่กันดีกว่านี่
มันคือนมร้อน
อร่อย
นมร้อนที่อร่อย มีเนื้อด้วย ฉันยุ่งมากอีกแล้ว ยุ่งน้อย25ยุ่งมาก30เอาไหม เป็นไง อุ่นขึ้นไหม
จังหวะ
หวานด้วยอ๋อ โอ้โหโหโห โอ้ตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ ทางไงไม่รู้ กุ้งมังกร มีปู ปูรัสก้า
นี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มาชอบสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอเออสตรอเบอรี่น่าสน
แล้วเขาจิ้มกับอะไรอ่ะ
มันเป็นสตรอเบอรี่ข้างในเนี่ยเป็นผลไม้สดแล้วก็เคลือบด้วยน้ำตาลน่ะ
อ๋อบอมว่าเป็นในนี่นะเป็นเจลาตินนะ
ไม่ใช่น้ำตาลน้ำตาลแข็งๆเลย
หวานหวานเนาะ
เออหวานๆเลยข้างนอก
หวานไม่เอาอ่ะ
อืม เด็กน้อยเด็กน้อยเนี่ย
หวานเนาะ
เออเด็กน้อยชอบมันจะหวานๆมันคือพุทราสดเลยนะ
ก็กินเข้าไปได้เหรอ
นี่ดูเด็กๆไงเราจะชอบกันมากเลยเนี่ย อืมซื้อเป็นอันเลยอะ ลองซื้อมาชิมดูก่อนดูก็ได้
เขากินกันกินได้เหรอ
เอ้ย
กินได้เหรอ
ฮะ
กินได้เหรอ
เออ กินได้เหรอ
อ๋อกินไปแล้วอะ
ไม่รู้กินทั้งถุงเลยอ่ะ
走吧，哥哥弟弟，走啦。
เออว่ะ เขา สแกน QR code แล้วทุกคนเลยอ่ะ10 หยวนเหรอ
50 บาท
แถม ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่มัน10 หยวนมีเยอะมาก ตอนนั้นที่ซื้อไม้เล็ก
มันหวานเจี๊ยบเลยปะหรือหวานนิดหน่อย
ๆฮะ หวาน หวานเฉพาะกรอบนอกข้างในก็จะเป็นผลไม้สด
ฮะ
ปกติ
หวานเฉพาะอะไรนะ
หวานเฉพาะไอ้ที่เคลือบนะ
หวานมากปะ
ก็คือเหมือนกับเป็น น้ำตาลน่ะเคี่ยวออกมาให้กลายเป็นแบบ แข็งๆอ่ะ
หอยใบนั้นกินได้นี่ไงพลาสติกเนี่ย
เอ้าเหรอ อืม นี่เขากำลังสแกนด้วย จ่ายด้วย QR code อ่ะ อืม
因为你们吃没吃过都不吃，让你们品尝一下，下一次就买了。不是好吃的，你先吃一个。我说东西不好卖，因为这个
อือหือ
有人专门要。
มีให้ชิมด้วยมีให้ชิมด้วย
因为老在我这里买，我知道你们
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ ปุ๊บเป็นไง
งงงมาก
ข้างในคือสตรอเบอรี่สด
ไอ้นี่มันหวานอร่อยคาราเมล
เป็นหวานเป็นคาราเมลปะ สนใจไหม <laughs> อืม อร่อย อืม อร่อยโคตร อร่อยไหม แข็งเป๊กเลย <laughs> ระวังฟันร่วง หมูทั้งร้านเลยอ่ะ
เผ็ดด้วย
ฮะเผ็ดเผ็ด มันยังไงมันถึงเผ็ด เอารสชาติเผ็ด เขาขายเท่าไหร่นะ
หวานหรือเปล่า
กระปุกละเท่าไหร่นะ
可以减少吗？
可以。
多少钱呐？เดี๋ยวถามเขาดู
你要多少我拿多少。
หวานไหมมะ
可以吗？
30元。
不讲价的，你不要那么多分量。
这个是香港。
อ๋อ
ยาวเหรอ
ฮะ
买一个拼盘
บ้างชิม
เออแต่ลองชิมดูดิ I want to try โอเคนี่สตรอเบอรี่
อะไร
สตรอเบอรี่ 40 หยวนประมาณจะไม่ถึง40 หยวน
要洗吗？要洗吗？
โอ้นี่ไง เต้าหู้เหม็นเป็นจริงเหม็นแต่ไกลเลย คงไม่รับประทานอ่ะไม่ไหว ถ้าบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนเราก็วิ่งหาห้างที่นี่อากาศหนาววิ่งหาห้างเหมือนกันได้เจออากาศร้อนผลไม้ดาวอังคารนี่ไง เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ กินยังไงเราก็ไม่รู้นะ19 หยวนประมาณ100อ่ะต่อลูก ขัดน้ำมันพืชเลยอ่ะประมาณสัก50 บาทมั้งต่อลูก เป็นมะพร้าวดิบมะพร้าวห้าว ปลานี้ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิไทย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้างนอกอากาศหนาวแล้วก็มีหมอกหนาวเต็มไปหมดเลยอะ หนาวไหมปะไม่หนาวไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเรากำลังไปหาแท็กซี่กลับโรงแรมแท็กซี่แล้วเท่านั้นเดินไม่ไหวแล้ว ป๊อปลองใช้แอปดิ๊กเรียกแท็กซี่ มาละคันที่หนึ่งดูดีๆดิ เขารู้ภาษาอังกฤษด้วยนะ ภาษาอังกฤษได้บ้าง